ที่ก้าวมาน่ะ
ข้างไหนข้างเนี้ย
ห่างออกไปอ่ะเขาห่าง
ห่างออกไปฝั่งนี้
ถอยหลังหรือเปล่าอาจารย์
ขี้เกียจลุก
ขี้เกียจลุกจริงๆบอกตรง
เดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยไปซื้อคนเดียว
มีการสั่งอาจารย์
เออ
เบื่อ
นี่เลยนี่อ่ะ เนี่ยไม่เอา
ขาเนี้ยเราจะวางตรงประมาณหัวเข่าเขา ขานี้เราก้าวออกมาอย่างเงี้ยถ้าเธอเป็นอย่างนี้เธอจะไปได้ไหมเธอเธอจะล้ม เราก็ก้าวมาแค่นี้เห็นไหมแล้วขาเขาเนี่ยจะวางอยู่เหนือหัวเข่าเราหน่อยเดียว นะ เสร็จแล้วเวลาเราไปเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น ขาเขาเนี่ยแค่โยกเงี้ยเขาก็ตึงแล้วถูกไหม
อืม
มา
บางคนอะงอยิ่งกว่านี้อีกไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ยเธอเห็นไหมว่าการยืดคือการใช้งอเข่าออกไป
ไม่ใช้อะไรเลย
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
ไม่
ตึง
พองอโยกไปเรื่อยๆเสร็จเราเริ่มรู้สึกว่าเออเขาเริ่มคลายแล้ว
เท้าสอด
ใครมาเลย
ทิ้งเลย
เหรอ ในระเบียบ
เข้ามาดูอะไร มาดูสวน
เขาจะมาปรับ renovate สวนหรือเปล่าอาจารย์
การสวย
เขาเคยทำให้ดูในห้องที่จำไม่ได้หนูว่ายังจำได้เลยว่าอาจารย์เคยทำโชว์เขาบอกว่ามันเป็นค่าเสริมที่ไม่มีในค่านวด
มา อ่าดูดู
ทำให้ดูแล้วรู้เดี๋ยวมาเถียง
เถียงกันหาอะไร
เร็วเร็ว
พอเราเริ่มเขาเริ่มจะไปได้เยอะแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยมือเนี่ยให้จับแบบนี้พร้อมพร้อมที่จะปัก ไม่ใช่ไปจับอย่างนี้ อย่างนี้เสร็จพอเรางอเข่านะเรางอเข่าปุ๊บมือนี้เราจะดันเข้ามานิดนึง ตึงเพิ่มไหม เนี่ยมันจะตึงเพิ่ม สมมุติถ้าแค่นี้เขาตึงเพิ่มเราก็หดขาเราเข้ามา เห็นไหมเนี่ยขาที่เราไปแค่นี้ปุ๊บเขาเจ็บเราก็เข้ามานิดนึง นะ แล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเขาไม่ตึงแล้วทีนี้เราถึงจะลงตรงเส้นสอง ลงเส้นสองก็คืออะไรพอโยกไปปุ๊บเนี่ย วางค่อยๆทิ้งน้ำหนักจากตัวมา ได้ไหม แต่พวกเธอไม่ทิ้งน้ำหนักจากตัวฟังก่อนสิไม่ต้องพูด ไม่ทิ้งน้ำหนักจากตัวใช่ไหมชอบอย่างเงี้ยเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เนี่ยชอบกดตรงเนี้ยเขาจะเจ็บวางไว้เฉยๆเนี่ยโยกมาเสร็จวางไว้เฉยๆทิ้งน้ำหนักจากตัวมาเหมือนกับเหมือนกับเท้าของอ่ะ เนี่ย ได้ไหม
สมมติ
กลับไปฝึกนะ
แบบนั้นเราจะทำการ
เนี่ย
ยืดดี
เนี่ย แค่เนี้ยคนที่ปวดขาแล้วเรามีเวลาให้เขาน้อย
ทำ
คุณค่
เหมือนกัน
แล้วเรา
ะ
ถ้า
ทำเนี่ยเขาจะรู้สึกดีเลย
ไม่เป็น
ถ้าเขาไว้คล้ายกัน
มาอีกข้างนึงนี่จะได้เท่ากัน
อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขัดไม่เป็น
อะไรนะ
ให้อาจารย์สอนอีกครั้งหนึ่ง
นี่ไงหนู
เออ
ก็เหมือนกันก็เหมือนกัน
ทำให้เนี่ยดูแลกันเนี่ยอาจารย์โยก
ออกมาอีกหน่อยสิขาเนี่ย
อันนี้อันนี้ขัดหัวเข่าเขาไว้
แล้วเนี่ยอยู่ตรงเข่าเอออ่ะ
อืมขัดหัวเข่าเขาไว้
แล้วนี่อยู่แค่นี้พอ
แค่นี้
แล้วมือจับ จับตรงส้น ตรงนั้นยังไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อ
ดันมา
ให้เขายืดก่อน
เออ
ยกตัวมา
เราไปทำอะไร
งอเข่าแล้วสิ
อ๋อ
งอเข่าเราไปอ่าแค่นั้นน่ะ
โอ้
งอเข่าอย่างเงี้ย
เออแล้วก็งอเข่า
มันขาตึงไหมคะ
งอเข่าไปแล้วต้องค้างไม่ใช่งอแล้วกลับเลยเพราะมันเป็นการยืดเส้นนึกออกไหม
อ๋อโอเคค้าง
ใจเราต้องเข้าใจในวิชาไอ้วิธีที่เราทำ
แช่ไว้ก่อนแช่แช่
ว่าเราต้องการอะไร
แช่ไว้ก่อนนะเวลานั้น
แล้วถ้าเธอไม่ค้างไว้อ่ะเขาก็ไม่ได้อะไรจากการ
เออ
ต่อให้ทำอย่างนี้สามสิบครั้งก็ยังไม่ได้เรื่อง
หน้าหัวเข่าเขาจี๊ดแบบเมื่อกี้
เออจี้ก็เรื่องของเขาดิ เขาไม่ได้เจ็บทรมาน
อ๋อ ไม่แต่ว่าเส้นพอพอหนูจับมันได้ยินเสียง เออได้ยินเสียงว่าหัวเข่าพี่แบบเส้นเส้นมันมีเสียงอ่ะ
เออไม่
แกได้ยินเสียงแล้วหน้าเขาแสดงความเจ็บปวดไหม
ไม่
อ่ะแล้วไปยุ่งอะไร
ก็ไม่หมายถึงว่าเข่าเขาตึงก็รู้เลยอ่ะ เออ
ไม่เสร็จ
แล้วก็แหมะแหมะเท้า
ตัว
เออได้เลย
ตัวตัว ยืดยืด
เออชอบเว้ยชอบเว้ย
อันนี้หนูทำให้แฟนจนทุกวันนี้แฟน
ทำได้ฮะ
แล้วใครจะมาทำท่าเนี่ย
ไม่ต้องเอาท่านี้เลย
เออ
ใครจะมาทำท่า
ผมไม่เป็น
อ๋อได้ได้ครับ
แต่ไม่ก็
วิดีโอ
เออช่วย
แล้วก็เหลือท่าไอ้นี่พี่แอน
พอแล้วเหนื่อยละ
ท่านี้ที่ให้เอนจอยทำให้ดูให้
เดี๋ยวก็ได้ครับ
ท่าไหน
เอนจอยทำให้ดูนี่ไงเนี่ย
พาพายเรือเสร็จแล้วแล้วก็
ท่านี้
อันนี้
นั่นน่ะ
ตรงนี้ขัด
อ๋อ
เดี๋ยวทำให้ทำให้ดู
ยังไง
อุ้ยอันนี้ลืมแล้วอ่ะพี่แอน
เออ
ท่า
ไม่เป็นไรทำทำได้ทำได้
ที่ตรงนี้ขัดยังไงอะพี่ลืม
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ท่า
เออ
นี่แสดง
นี้
ทำได้เท่าที่พี่ทำได้ละ
นี่อันนี้อ๋ออันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็อยู่อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมแต่ว่าให้เรายกยกอันนี้อันนี้ก็กั้นหัวเข่าไว้ให้มันมีแรงต้านปุ๊บ
ตรงนี้นะที่ขัดขัดไว้เนี่ยขัดไว้ขัดไว้
อันนี้ จริงเหรอ
ปึ๊บเออ
นี่
นะนะเหมือนขัดใช่ไหมใช่ขัดไว้
ใช่ใช่ใช่ ขัดไว้ให้ขาเขาข้างนี้ตรงยึดเป็นหลัก
เออเออเออใช่
แล้วก็เหมือนกันท่านี้ก็แหมะ แต่โยกแต่ว่าเหมือนใช้แรงพุงไง
อุ้ย อุ้ยได้เว้ย
แรง
อ๋อแล้วมันได้จุดไหนอีก
ได้เยอะกว่าเมื่อกี้
ทำ
ได้
ตัวนี้มันเพิ่มเติมตรงไหน
เข้าเลยเข้าถึง
มามาถึงนี้
มาถึงนี้เลยเนาะ
เอว
เข้าถึงสะโพกตรง
อ๋อ
ลองนี่ลองให้พี่ปุ้ยทำให้โจกิมลองดู
นี้ได้ โอ้สุดยอดเดี๋ยวถ่ายก่อนนะคะถ่ายวิดีโอ
มามาลองดูไหม อ่ะ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
แล้วก็โยกโยกตัวไปใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์คะท่านี้โยกตัวไปไหมคะ
พี่ทำเสร็จหรือยัง
ยกเข่าไปดิเข่าไปข้างหน้าอีก
โยกไปอีก
เข่าตั้งให้มันดีๆไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
ขาน่ะขาตีนน่ะยื่นมาข้างหน้า
อ๋อเท้าเท้าตัวนี้ตีนตีน
ตีนน่ะยกมาข้างหน้าเออ
อืม
อ๋อเปิด
แล้วก็โยกไปเออ
มันจะได้
เปิดปลายเท้า
อืม
เออมาเยอะๆมันจะได้โยกได้
เพราะมันจะได้มีแรงดันมา
อ๋อ แล้วก็แหมะแหมะเอาใช่ไหมอาจารย์เท้าแหมะ
ยังสิให้ตรงนี้เขาคลายก่อนแล้วก็ค่อย
อ๋อ
เนี่ยแล้วจริงๆขาเขามันต้องอยู่กระเถาะเดี๋ยวออกมาไปติดพุงทำไมออกมาขาเขาอะ
อ๋อ
อย่าติดพุง
อืม
เออ แล้วก็จับตรงส้น
พี่ก็ใช้แรงพุงใช้แรงพุงดัน
แล้วก็พยายามเอามือเนี่ยดันขาไป ดันตรงส้นออกมา
อ๋อดันส้นออกมา
ด้านส้น
ดันไปดิ เออ อย่างนั้นนะค้างไว้
นี่ของคุณแอนจี้ไปไหนแล้วเลย ของคุณแองจี้กับ
คนละห้องครับถ้าชื่อแองจี้คนละห้อง
พี่แทมมี่หรือเปล่า
พี่แทมมี่หรือเปล่าอ๋อพี่แทมมี่ที่พี่แทมมี่โอเค
ใช่ใช่ค่ะแทมมี่กับเอ่อคาปูชิโน่กับเพียวมา
โอเคมันเป็นมีแองจี้ได้ไง
ชื่อใหม่ชื่อใหม่ชื่อในวงการ
เออได้ยินไม่ชัด
แล้วเพียวมาสะพี่สแกน
ค่ะเรียกว่าค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าก็อย่างดีเลยนะใช่ใช่ อาจารย์ไม่ได้
เดี๋ยวขออีกพักหนึ่งพอดี
อืมลืมอะไร
หัวเข้าไปเป็นปัญหานิดนึงนะคะ
เหมือนมีสองสองคนหรือเปล่า
สองคนเองนะ
เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายวันสุดท้ายเราก็ได้ท่าครบแล้วนะเนี่ย
ได้ครบแล้ว
อืมอืมอืม
เออ ครบแล้ว
ดีมี อืม อืมคิดดู
กินตัวนั้นเลย
รับไปได้แล้วโทรศัพท์ไป
เออใช่ใช่
ได้
พอเส้นนะคะ
เป็นโทรศัพท์
ใช่
เอ้ยเวลาได้แล้วเนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเวลา
เอาอาหาร
ตรงไหนไปกินตรง